สวัสดีครับ แนวทางมาแล้วครับสามรัฐกับดาวโจนส์ไม่แนะนำให้ใครเล่นการพนันนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ ไปลุยกันเลยครับ เจ็ดแปดเก้าห้าหนึ่งสอง หกนะครับ ผม ดาวรัสเซียปกติผมชอบเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดหก แล้วก็อังกฤษ อังกฤษนะครับอังกฤษก็จะเป็น ห้าเก้า เจ็ดแปดศูนย์สามหนึ่ง ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับส่วนอังกฤษ วันนี้สามรอบผมจะไปเจ็ดให้หมดเลยมา ผมก็เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง ต่อไปเยอรมัน ไม่สนับสนุนให้ใครเล่นการพนันนะครับ แปดเก้าเจ็ดหกสี่ศูนย์สาม เจ็ดเหมือนเดิมครับ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสามนะครับ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ เก้าสองหก สี่ศูนย์สามหนึ่งผมชอบสองนะครับ ก็จะเป็นสองเก้าสองหกสองสี่ สองศูนย์ สองสามแล้วก็สองหนึ่งนะครับนี่นะครับ ส่วนใครจะจับ ใครชอบตัวไหนนะครับก็เลือกเอานะครับเลือกเอาแล้วก็ทำแบบที่ผมทำนี่นะครับ เลือกเอา สมมุติชอบหกก็เป็นหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกห้าหกหนึ่งหกสองหกหกอย่างนี้นะครับ มันจะได้ประหยัดนะครับแต่ถ้าใคร รู้วิธีวินก็ผมเอาลิงก์วางไว้ข้างใต้แล้วนะครับวิธีการคิดเนาะ ส่วนสามตัวเนี่ยจะจับเอาก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยครับใครอยากได้สามตัวก็จับเอานะครับตามสะดวกเลย วันนี้ก็มีเข้าอยู่สี่ สี่หุ้นนะครับ ก็ลองไปดูนะครับใครจับถูกก็ได้ไปนะครับ โอเคครับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับเป็นเพียงแนวทาง เป็นไม่ได้ ไม่ได้ให้ใครนะครับมา เล่นการพนันหรือสนับสนุนให้ใครเล่นการพนันนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ